สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวดีจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก็เตรียมเฮกันได้เลยนะครับ รัฐบาลเตรียมออกมาตรการเศรษฐกิจรอบใหม่ เป็นการเร่งด่วนนะครับ เพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับ ทั้งกลุ่มเปราะบางคนมีหนี้สินนะครับ เพื่อลดภาระค่าครองชีพของประชาชน ซึ่งมาตรการนี้นะครับ จะเป็นการสั่งแบบเร่งด่วนของนายกรัฐมนตรีนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมในรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับ นายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับถกคณะที่ปรึกษาสั่งออกมาตรการลดค่าครองชีพเร็วที่สุดนะครับ วันที่ 3 มีนาคม 2565 นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน การประชุมร่วมกับคณะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย ผลการประชุมว่า เนื่องจากแม้ว่ารัฐบาลได้ดำเนินการแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศจะฟื้นตัวมากขึ้น แต่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด และสถานการณ์ความตึงเครียดในยุโรปนะครับ ซึ่งส่งผลให้พลังงานราคาสูงขึ้น โดยนายกรัฐมนตรีห่วงใยและให้ความสำคัญกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จึงสั่งการให้คณะที่ปรึกษาให้เดินหน้าอย่างเร่งด่วนดำเนินการตาม 3 แนวทางหลักดังนี้นะครับ 1. แนวทางลดภาระค่าใช้จ่ายดูแลประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ร่วมกันพิจารณามาตรการที่เหมาะสม แบ่งเบาภาระของประชาชนอาทิ การช่วยเหลือเพื่อบรรเทาราคาน้ำมัน ราคาก๊าซหุงต้ม และค่าไฟฟ้านะครับ มาตรการที่2นะครับการบรรเทาภาระหนี้สินเป็นประเด็นที่รัฐบาลดูแลมาตลอด รัฐบาลได้กำหนดให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับ และได้กำหนดแนวทางที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนไว้ ครอบคลุมทั่วมิติอย่างไรก็ดีนะครับ ในการประชุมนายกรัฐมนตรีต้องการให้มีหน่วยงานขับเคลื่อน เพื่อให้ดูแลประชาชนทุกคนนะครับ เพื่อบรรเทาภาระหนี้ให้กับประชาชน ไม่ให้มีใครต้องถูกยึดบ้านยึดรถนะครับและมาตรการที่3นะครับ การลงทุนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนนะครับ ทั้งนี้เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง และเสมอภาค นายกรัฐมนตรีได้สั่งเร่งรัดในการลงทุนโครงการขนาดใหญ่ของรัฐบาลนะครับ เพื่อให้มีเม็ดเงินกระจายลงไปในพื้นที่นะครับ ก็สำหรับ 3 มาตรการเศรษฐกิจรอบใหม่นี้นะครับ นายกก็สั่งการเป็นการเร่งด่วนนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนทุกคนนะครับ ซึ่งกลุ่มเปราะบางนะครับ ก็จะได้ช่วยเหลือนะครับ พวกค่าน้ำมัน ค่าก๊าซหุงต้ม ค่าไฟฟ้า ประชาชนทั่วไปนะครับที่มีผ่อนบ้านผ่อนรถก็จะมีมาตรการช่วยเหลือด้านหนี้สินของประชาชนกลุ่มนี้นะครับนี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ